ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา
อีกรอบ
ขอเสียงท่านผู้ชมจากทั่วประเทศหน่อยเร็ว
เพื่อ
รอพระอาทิตย์
รอพระอาทิตย์
เร็วหยุด
พาเราล่องผ่านกาลเวลา
2431 เสียดินแดนแคว้น 12 เจ้าไทย
ศูนย์จิตบ่มีสบาย ศิระกลุ่ม อุราตรึง นโยบายซ้อนพันธมิตร ประเทศสยามและประชาชนของพระองค์ จึงเป็นเพียงชาติเดียวในภูมิภาคนี้ ที่รอดพ้นจากเงื้อมมือของชาตินักล่าอาณานิคมมาได้ ทรงสร้างพันธมิตรมากมาย ทรงส่งพระราชโอรสและคนไทยไปเรียนรู้วิทยาการต่างประเทศ
สมุทรปราการมีดี ป้อมยุทธนาวี พระเจดีย์กลางน้ำ งามล้ำวิไลเมืองโบราณ สงกรานต์พระประแดง ปลาสลิดแห้งรสดี ประเพณีรับบัว ครบถ้วนทั่วอุตสาหกรรม บัวชาครามยำ แผ่นฟ้าพาพบเธอ ฉันจะเป็นปราการคำฟ้าทะเลกว้างใหญ่ วันวานกลับคืนหวนมา ฉันจะเป็นปราการคำฟ้าทะเลกว้างใหญ่ จะยืนหยัดปกปักเธอไว้เหมือนวันก่อน ชาติของเรา ไว้เธอของไทย คือแผ่นแหลมทองรวมพี่รวมน้องด้วยกัน นับเกียรติรักวง เสริมส่งสัมพันธ์